เอ็นก็เต็มคำเลยนะคะเนี่ย เกือบข้าวจี เปื่อยหนุ่มลิ้นมากเลยนะคะตีนหัวนะคะตำตีนหัว หรือว่าที่เราเรียกว่าข้าววัวนะคะ รู้ไหมคะ เนี่ยค่ะ วันนี้กินแบบไม่กินผักนะคะ อร่อยมากนะคะ ร้อยมากๆ ข้าวเหนียวก็กรอบกรอบข้าวเหนียวจี นี่คือส่วนที่เป็นหนังของเขานะคะหนังและเอ็นนะคะ อืม ยุงกัด สำหรับใครชอบกินเนื้อนะคะ ลองตำดูนะคะข้าววัวนะคะข้าววัวตำเปื่อยๆแล้วเอามาตำ โดกรุดแบบนี้เลยนะคะมันคือโดกของเขา เวลาเราตำครับ <coughs> ด้วยความเหนียวก็เปื่อยนะคะ เอ็นแก้วนะคะนะเอ็นแก้วแบบนี้จะอร่อยมาก นี่นะคะคำใหญ่ๆเลยเห็นไหม อืม อีกคำนะคะก่อนที่จะไปกินลังกรองนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะเนี่ยความเปื่อยของเขาความหนุ่มของเขานะคะ ละลายในปากเลยนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้รอติดตาม คลิปต่อไปนะคะว่าซี่จะนำเสนออะไรนะคะ